เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายฉีดสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอาเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลย ลุยลีกเกาหลีใต้ เมื่อสื่อเกาหลีใต้รายงานข่าวจับตาปรเมศวร์ อาจวิไลกองหน้าไทยสู่เคลีกของเกาหลีใต้ โดยสื่อเกาหลีใต้รายงานความสนใจในตัวของปรเมศวร์ อาจวิไลกองหน้าทีมชาติไทยนะฮะ โดยสโมสรชุนบุกคุนได ชุนบุกชองจู ทีมในศึกเคลีกของสองของเกาหลีใต้ ยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอยืมตัวปรเมศวร์ อาจวิไลเป็นระยะเวลาอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล โดยข้อเสนอได้ถูกส่งถึงสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ปัจจุบันปรเมศวร์ อาจวิไลคนนี้เป็นผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกของเมืองทอง และเพิ่งจะได้รับเลือกนะฮะให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของมาสดาอิชิอิในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่ผ่านมา โดยในเกมกับทางด้านของทีมชาติสิงคโปร์ เราเขาคนนี้ได้ยิงประตูสุดสวยที่ทำให้ฮัสซันซันนี่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสิงคโปร์ต้องออกมายอมรับในฝีเท้าในขณะนี้ โดยนอกจากนี้เจ้าฟรองก์ปรเมศวร์ อาจวิไลคนนี้ยังได้สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ทำประตูและก็แอสซิสต์ได้เกิน เก้า ลูกนะฮะในฤดูกาลเดียวกันนับตั้งแต่เริ่มมีการเก็บสถิติในปี สองพันยี่สิบ ทำให้ความสามารถของเขาได้รับความสนใจจากทางด้านของสโมสรต่างชาติ และอาจจะเป็นก้าวสำคัญในการก้าวไปสู่ทางด้านของค้าแข้งในเกาหลีใต้ในครั้งนี้ก็เป็นได้โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผม เจ้าหนู ฟรองก์ปรเมศวร์ อาจวิไลมีข่าวกับทางด้านของเคลีกเกาหลีใต้ งานนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปเลยนะครับ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์เจ้าฟรองก์กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอดีตทีมชาติรัสเซียจ้วกต่ออีกแล้ว หลังประกาศรายชื่อดวลทีมชาติเวียดนามและก็ทีมชาติไทยนะโดยการนี้ทางด้านของอเล็กซานเดอร์ มอสโตวอยนะฮะ ออกมาวิจารณ์ทีมชาติรัสเซียอีกครั้ง หลังประกาศนะผมรายชื่ออุ่นเครื่องกับทางด้านของเวียดนามและก็ไทยนะ โดยการนี้ทางด้านของโรสฟุตบอลสื่อลูกหนังของแดนหมีขาวชาวรัสเซีย ออกมานำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ของอเล็กซานเดอร์ มอสโตวอย อดีตกองกลางทีมชาติรัสเซียที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาจ้วกทีมชาติรัสเซียบอกว่าไม่เคยเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติเวียดนาม ไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์กันยายนปี หกเจ็ด เพราะมองว่าอยากจะให้ทีมอุ่นเครื่องกับทีมที่มีคุณภาพสูงกว่า ล่าสุดหลังทีมชาติรัสเซียประกาศ สามสิบแปด รายชื่อ เพื่อลงทำการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์กันยายนปี หกเจ็ด รายการ สอง พันยี่สิบสี่ แอล พี Bank Cup ที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กันยายน โดยที่จะมีการตัดรายชื่ออีกครั้ง ก่อนเดินทางระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม อเล็กซานเดอร์ มอสโตวอย อดีตกองกลางทีมชาติรัสเซีย ออกมาวิจารณ์บอกว่าไม่ควรจะเรียกกองหน้าอย่างทางด้านของเจอร์แมน โอนุกา นักเตะลูกครึ่งรัสเซียไนจีเรีย วัย ยี่สิบแปด ปีของสโมสรเวลเรโบรคัฟเพราะต้องเดินทางไกลจากเดนมาร์ก ซึ่งแบบแบบนี้นะฮะควรที่จะใช้นักเตะกองหน้าดาวรุ่ง เพื่อจะนำมาทดลองเองในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลสามเส้านะฮะรายการ สองพันยี่สิบสี่ แอล พี Bank Cup ในวันที่ ห้า กันยายน เวียดนาม รัสเซีย เจ็ด กันยายน รัสเซียไทย และก็ สิบ กันยายน เวียดนามเจอกับด้านของทีมชาติไทยในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจ และก็ไปร่วมเชียร์กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สื่อเวียดนามรายงานข่าวใหญ่เมื่อเหงียนกวงไห่ดาวเตะชื่อดังของเวียดนามประกาศเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการจะชนะทีมชาติไทย โดยการนี้ทางด้านก่อนหน้านี้นะครับผมซูเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนที่จะเปิดฉากขึ้นในครั้งนี้คองอันฮานอย เอฟ ซี ทีมเจ้าบุญทุ่มลีกของเวียดนามนำทัพมาโดยมาโน่โปรกิงอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเตรียมจะเปิดสนามทองแดงสเตเดียมรับการมาเยือนนะฮะของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศไทย ประเดิมนัดแรกในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมล่าสุดสื่อเวียดนามรายงานข่าวข่าวใหญ่ของเงียนกวงไห่แข้งจอมทัพซูเปอร์สตาร์รายนี้เจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามประกาศขอโชว์คว่ำบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่ของไทยต่อหน้าแฟนบอลที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้ทั้งทีมดูวิดีโอและก็เรียนรู้เกี่ยวกับคู่ต่อสู้บุรีรัมย์ในแมตช์ล่าสุดแล้วแม้ว่านี่จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในภูมิภาคก็ตามทีด้วยความได้เปรียบในสนามเหย้าและการสนับสนุนจากแฟนบอลที่เวียดนามโกงไห่เชื่อมั่นในความสามารถที่ได้ผลการแข่งขันที่ดีในวันพรุ่งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็จะได้ประมาทเด็ดขาดนะฮะคือจะฟัดกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาเซียนยังทึ่งเปิดทางด้านของสถิติ บี จี ปทุมทีมไทยบุกไปถิ่น พี เอส เอ็ม มากาซานัดแรกของช้อปปี้คัพโดยอาเซียนเปิดสถิติ บี จี ปทุมทีมไทยบุกถิ่น พี เอส เอ็ม มากาซานัดแรกในช้อปปี้คัพโดยควันหลงหลังเกมสโมสร บี จี ปทุมทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยประเดิมเกมแรกในการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ บุกไปเสมอ พี เอส เอ็ม มากาซาทีมตัวแทนจากอินโดนีเซียชนิดที่เรียกว่าหืดจับไปศูนย์ต่อศูนย์ เรามาเปิดสถิติสุดทึ่งของ บี จี ปทุมแฟนบอลไทยคงไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนครับในเกมบุกเยือนถิ่น พี เอส เอ็ม มากาซาเมื่อเกมนี้ บี จี ปทุมมีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นโดยมีเปอร์เซ็นต์ในการครองบอลอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ บี จี ปทุม มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวัสดิ์เรียง เอฟ ซี ยอดทีมจากกัมพูชาในวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรช้อปปี้คัพนัดแรกเสมอกันไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียน ทึ่งวิธีการเล่นของ บี จี ปทุม ทีมไทย ประเดิมช้อปปี้คัพนัดแรกในครั้งนี้ โดยสโมสร บี จี ปทุมทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยประเดิมเกมแรกในการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ บุกไปเสมอ พี เอส เอ็ม มากาซา ทีมตัวแทนจากประเทศอินโดนีเซีย ชนิดที่เรียกว่าหืดจับไปศูนย์ต่อศูนย์ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนทึ่งวิธีการเล่นของ บี จี ปทุม ทีมไทย ประ ประเดิมกับช้อปปี้คัพนัดแรก คอมเมนต์แรกก็บอกว่าแม้แต่ทีมในอาเซียน บี จี ก็ยังชนะไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่า พี เอส เอ็ม มากาซาแข็งแกร่งยิ่งกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกนะ คอมเมนต์ต่อมา บี จี ปทุมส่งชุดสองดีมาก เหมือนกับสโมสรของฉันที่มาเลเซีย ตารังกานูทั้งสองสโมสรไม่ได้เล่นเกมแบบเดิม ฮ่ายเสียดายจัง คอมเมนต์ต่อมา แม้ว่า บี จี จะใช้ผู้เล่นหลักหลายราย แต่ว่าชนาธิปสงกสินที่ลงในครึ่งหลัง แต่พวกเขาก็ยังสร้างโอกาสได้น้อยมากเมื่อเทียบกับ พี เอส เอ็ม โดยรวมแล้วก็เป็นเกมที่น่าเบื่อ แต่ พี เอส เอ็ม ในแนวรุกพื้นที่สุดท้าย สนุกและก็น่าตื่นเต้นมากกว่านะ คอมเมนต์ต่อมา ฟุตบอลอินโดนีเซียดีขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆ แต่ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า สโมสรอินโดนีเซียจะครองฟุตบอลอาเซียนเหมือนกับทีมชาติของเราในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมา วันนี้ บี จี เล่นได้แย่มากเลยนะ ผู้เล่นทุกคนไม่มีความมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะในครั้งนี้เลย คอมเมนต์ต่อมา ปทุมไม่ได้ใช้ผู้เล่นหลักในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเป็นมาเลเซียจะสามารถชนะได้ คอมเมนต์ต่อมา นี่คือ บี จี ปทุมที่ชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ต่อศูนย์ จริงหรือเนี่ย คอมเมนต์ต่อมา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ศูนย์ต่อสี่ บี จี ปทุม บี จี ปทุมเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ พี เอส เอ็ม มากาซา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ศูนย์ พี เอส เอ็ม สี่ คอมเมนต์ต่อมา พี เอส เอ็ม ชุด A พบ บี จี ปทุมชุด B คอมเมนต์ต่อมา ทีมสำรองของ บี จี แชมป์อินโดนีเซีย ชนะไม่ได้ซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมา ถ้าจะเอาสำรองลงครบทุกตำแหน่ง อย่าส่งทีมเข้าแข่งขันจะดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมา ระดับอาเซียนเผชิญหน้ากันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา บี จี ปทุมชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้อย่างไรกัน อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นข้อครหาพอสมควรนะฮะ ที่แฟนบอลเห็นก็ไม่เข้าใจว่าเกมที่เกิดขึ้นนั้นมันคืออะไร ทำไมทางด้านของ บี จี ปทุมที่เคยชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ สี่ต่อศูนย์ แต่กลับมาเจอ พี เอส เอ็ม มากาซาเนี่ย นั่นเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ มันดูไม่ค่อย make sense กันสักเท่าไหร่นัก หรือว่า บี จี ใช้ชุดสำรองไหม อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ ก็มีใช้ชุดใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นสลับลงเล่นในช่วงครึ่งหลัง แต่เกมน่าจะดูหวือหวามากกว่านี้ไหม แฟนบอลก็พูดประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ